ทริปนี้เป็นทริปที่คุณลุงขอมา แนนก็เลยได้โอกาสชวนพ่อกับแม่ได้ไปเที่ยวด้วย จากเมื่อทริปที่แล้วที่แนนได้ไปตั้งแคมป์ที่หมาบ้าใจดี ที่เนินมะปรางเป็นภูเขาหินปูน แล้วคุณลุงกับคุณป้าเนี่ยน่าจะเห็นว่าเราได้ลงรูปบรรยากาศดีๆ ได้ไปทำกับข้าว ได้ไปย่างเนื้อ ทานกันกับหลานๆ ลุงก็เลยบอกว่า จัดให้ลุงสักทริปเถอะนะ แนนก็เลยจัดทริปนี้ให้คุณลุงค่ะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
และสถานที่นี้ก็เป็นที่เนินมะปรางอีกเหมือนเดิมค่ะ
ได้กิน
บ้านผาชมดาวที่แนนจะไปในวันนี้จะตั้งอยู่ที่อำเภอเนินมะปราง ตำบลชมพู แต่ว่าแนนจะขึ้นทางวังทองนะคะ ไปทางบ้านรักไทยนั่นเองค่ะ ถนนหนทางก็ไม่ลำบากเท่าไหร่ จะมีทางที่เป็นทางลูกรังแบบนี้ก่อนถึงบ้านสวนชมดาวเนี่ยก็แค่ 800 เมตรเอง ถึงแล้วบ้านผาชมดาว ทางลำบากหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูวิวกันค่ะ เขารีวิวว่าที่นี่วิวสวย
อีก 300 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ก่อนเข้าไปดูคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ Nan's Diary กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ พอมาถึงจุดหมายปลายทางก็ต้องว้าวกับบรรยากาศ ที่บ้านผาชมดาวนี้เขาจะอยู่บนชะง่อนผา แล้วก็มีลมพัดตลอดเวลา ส่วนค่าบริการที่นี่เมื่อเทียบกับบรรยากาศแล้วนั้นไม่แพงเลยค่ะ บ้านหรือว่าห้องพักเนี่ยจะอยู่ที่หลังละ 1,000 บาท แต่ว่าถ้าหากว่ากางเต็นท์เขาจะคิดเป็นรายบุคคล คนละ 150 บาท แต่ว่าเป็นห้องน้ำรวมค่ะ เมื่อมาถึงเนี่ยเราก็จัดการกางเต็นท์ให้เรียบร้อย แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็ตั้งร้านกาแฟค่ะ เป็นธรรมดาค่ะของคนรักการชิมกาแฟอย่างเรา และนี่ก็เป็นแม่แนนค่ะ เป็นเมนูเด็ดของแม่เลย นั่นก็คือข้าวเหนียวเหลืองหน้าปลานั่นเองค่ะ
อะไรวะยาอะไรไม่รู้อะ เอสเคเอสเตดอะ
แล้วของพี่บอยเป็นอะไรอะ
มีดบาด100 ครั้งปลดล็อก skill ทอง
นี่
พี่แนน เฮียไหมจ๊ะ
ล้างมือป่ะครับเนี่ย
เค็มแน่นอนไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวเดี๋ยว หลานไม่ตอบ อันนี้
อันนี้ ตอบแทนครับ
ตอบแทน
มือก็ไม่ได้ล้าง <laughs> ถ้ารสชาติเค็มๆหน่อยก็โอเค
โอเค อร่อยแล้ว
เมื่อแดดร่มลมตกเราก็เตรียมตั้งร้านชาบูอีกแล้วจ้า วันนี้เราก็จะมีปิ้งย่างแล้วก็ทำชาบูนะคะ ตามคำเรียกร้องของสมาชิกในบ้านของเรา
เสิร์ฟเนื้อย่างจิ้มแจ่วค่ะ ไปกลับบ้านเราลูกไป เบสครับ ไปกลับบ้านเราจับมือป้านะไม่เอา ไม่จับแล้วเอาไปเร็ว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 
ร้านหมูกระทะอยู่ ชื่อร้านว่าตั้งหวังเจ๊งค่ะ กินวันนี้ท้องเสียคืนนี้ค่ะ
เมื่อเห็นทุกคนมีรอยยิ้มและมีความสุข เพียงเท่านี้ แนนก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วค่ะ มันคือความสุขจริงๆค่ะสำหรับทริปนี้ ได้พาครอบครัว มาพบปะกันและทาน มื้อเย็นด้วยกัน
โอ้โห อร่อยยกถ้วย
ชายคนเล็ก เป็นควีน แล้วก็
ใช้ไหมคุ้ม
เรารู้สึกภูมิใจกับตัวเองที่ใช้ชีวิตมหาลัยคุ้มมาก แม้จะต้องเปลี่ยนมหาลัยเพื่อจะจบก็ตาม
พี่ ถูกพี่อยู่กับพี่แนนนะพี่จะบอกเสมอว่า ใช้ให้มันคุ้ม ใช้ให้มันสนุก
มันมีทางแก้เสมออยู่ที่ว่าเราอ่ะจะหนีหรือจะสู้กับมัน
ถูก ถูก
แนนพี่บอยไปไหนมีอีกที่หนึ่ง
ช้อนดิไอ้มือเลยพี่บอยมือเหล็ก
ร้อน
พี่บอยมือเหล็กอ่ะ
อืม
อันนี้แจ่วเหรอพี่บอย
เออน้ำจิ้มแจ่วที่เตรียมมา
สวยว่ะ ชอบมันอันเนี้ยอีมันเนี่ย
นะ
เอาจริงๆจริงๆเดี๋ยวนี้เขาปรับใหม่ที่ใหม่หมดเลย
บอกปุ๊บ
มันต้อง
นายทหารอาวุโส
ผู้พันปิ๊กสวัสดีครับ
เออ เรียงแถวก่อนละ
นอสอะนายทหารอาวุโส
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เมื่อเริ่มดึกนิดนึง ผู้ใหญ่ก็เตรียมตัวนอนแล้ว แต่เราก็ยังนั่งคุยกันอยู่หน้าบ้าน และไม่ดึกมากนะคะ ประมาณสัก4 ทุ่มค่ะ ฝนก็โปรยปลายตกลงมา และทำให้มีหมอกอย่างที่เห็นเลยค่ะ
โอ้ทุกคนดูสิ
ประมาณ 5 ทุ่ม
หมอกลอย
ทุกคนในบ้านเราในครอบครัวเราก็เข้านอนกันนะคะ เพราะที่นี่เขาจะมีกฎว่าหลัง5 ทุ่มงดการส่งเสียงดังนั่นเองค่ะ
ถึงว่าทำไมไม่มีแอร์
อืม
ถึงว่าทำไมไม่มีแอร์
หนาวมาก
น้ำอยู่ไหน
ช่วงเช้ากี่โมงแล้วตอนนี้
ตอนนี้ตี 5ประมาณ40-50
มันต้องช่วยกันสองมือ โอ้ยพี่สอนต้องภูมิใจน้องมือนิ่ง
เต็มแก้วนะ
รอดละ
หลังหยิบเขียงเขียง
ขนาดเมื่อวานนะครึ่งแก้วน้อยๆป้ายังไม่หลับเลยอะกาแฟสดอะ ปกติเจอกาแฟอะไรก็ไม่หลับตรงกลาง
ช้อนอยู่นี่ไง ซ่อมด้วยอ่ะ
ใครให้เด็ก เหรอหลัง น้องตื่นเองเหรอ ปลุกมา ปลุก นี่นี่คนปลุกอยู่นี่
ผู้จัดการทัวร์
เดี๋ยวก่อนน้องไม่ได้ตื่นเองเหรอน้องหนูปลุกน้องเหรอครับ ทำไมถึงปลุกน้องล่ะครับ ไม่มีเพื่อนเล่น ยอมรับสารภาพว่าปลุกน้อง แล้วเลี้ยงน้องนะ
ช้อนไปไหนวะหนูช้อนเอาช้อนมาคัน
ในส่วนของมื้อเช้าขนมปังไข่ดาวง่ายๆที่บ้านเราจัดทำขึ้นมาเอง และนี่ก็จะเป็นข้าวต้มนะคะที่ทางบ้านผาชมดาวเนี่ยเขาเตรียมเอาไว้ให้เรานะคะสำหรับคนที่พักที่บ้านนะคะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆที่กางเต็นท์อยากจะได้ข้าวต้มสักถ้วยหนึ่งก็เพิ่มอีกคนละ 50 บาทค่ะ
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
โอ้อันนี้ฟังไม่รู้เรื่องเลย เมาคีล่าสัตว์ นี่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 ไป เอาเต้นเร็วเต้นเต้นก่อน เต้นต่อ
มาแม่ถือให้แม่ถือให้มา เต้นก่อนเต้นก่อนแล้วค่อยไปเอา
เดี๋ยวส่งมาให้เยอะหน่อย
เออส่งให้เยอะไหวเร็ว
เต้นก่อนเต้นก่อนเอาไม่เต้นไม่เต้นใช่ไหมอ่ะ ไม่เต้นเอานะ เต้นได้เต้นเต้น จุ๊บก่อน จุ๊บด้วยจุ๊บยาย
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บไง
จุ๊บจุ๊บจุ๊บด้วย
จุ๊บไง จุ๊บก่อน
เร็วเร็วจะเอาตังค์เปล่า เอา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 ตังค์เปล่า
จุ๊บยายด้วยจุ๊บยายด้วย
โอ้ค่าจุ๊บได้มาแล้ว200
เต้นไง
เดี๋ยวก่อนแม่มันเก็บตังค์อย่างเดียวเลยว่ะ
แม่ยิ้มเลย
เออ นี่ แม่มึงลุ้นเลยบีบเต้นนะลูกแบงค์ร้อยอยู่นี่ลูก
เดี๋ยวค่าแรงวันนี้ไปจ้างเขาไปหมดแล้ว เข้าเวรให้
แม่น้ำแล้วแม่น้ำแล้ว
ไม่มีค่ากินเย็น
โอ้โห เต้นก่อนเต้นด้วยเต้นด้วย โอ้แม่มึงเต้นแทนเลยอยากได้ไหม100เนี่ย
ไปรับเลยรับเลย
โอ้ยไม่ได้ ไม่ได้เต้นแต่ได้100เอายื่นให้แม่มันอีก เดี๋ยวแต่กูเต้นบ้างมึงถ่ายด้วยวะ
ไข่เปียกเจอไข่เปียก
อ่านหน่อยนึง
เออ หนูว่าหนูว่าหนูว่า
ได้แล้ว
เมื่อกี้ลูกนะเมื่อกี้ลูกแดงเลยแม่
และนี่ก็เป็นภาพความสุขที่แนนอยากจะเก็บความทรงจำเอาไว้ ใน Nan's Diary และก็หลังจากนี้ไป แนนก็หวังว่าแนนจะได้กลับมาที่นี่อีก เพราะที่นี่บรรยากาศดี ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะตามรอย มาได้เลยค่ะ และ คลิปก็ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมก๋วยเตี๋ยว ลุงจิตค่ะ ที่เขารีวิวนักรีวิวหนาว่าอร่อย ซึ่งอยู่แค่หน้าปากซอยนี่เองค่ะ
คือก๋วยเตี๋ยวอะไร
อยู่ไม่ไกลจาก
ก๋วยเตี๋ยวกระเพาะ
ก๋วยเตี๋ยว
ที่นี่เลย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแล้วก็รสชาติด้วยกันนะคะ
เป็นไงคะ
อร่อยอร่อยสมคำล่ำลือกระเพาะหมูไม่มีกลิ่นเลยหอม
อืม
แล้วก็เหนียวกำลังดีด้วย